เออผมตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ผมรู้สึกดีใจที่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ภูมิใจกับโลโก้โลโก้นี้
หวังว่าปีนี้เราจะเป็นปีที่ดีมากๆของเราอีกปี
ภูมิใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ
เปิดตัวเปิด
ทีมรักครับนี่ก็เป็นทีมรัก
ได้เจอคนบ้านเดียวกัน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำทีมฟุตบอลที่มันสนุก entertain คนดูได้กองเชียร์มาเยอะดึงดูดคนเข้ามาการท่องเที่ยวต่างๆ มันก็ดีไปด้วย ผมอยากให้ผมอยากให้สโมสรเราทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะฮะ
ออกจากกรอบแล้วสร้างตำนานมาอยู่ในกรอบได้ Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมนิติกรแก่นบัวกับ Defence Thailand นะครับผมวันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวของสโมสรอยุธยา ยูไนเต็ดนะครับผมส่วนความพร้อมของฤดูกาลใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นยังไง แล้วก็นักเตะจะมีใครมาเปิดตัวในวันนี้บ้างนะครับผมแว่วๆว่ามีศิลปินดาราหนึ่งท่านนะครับผมที่แว่วๆข่าวออกไปหลายช่องแล้วว่าเขาจะมาเปิดตัวจริงหรือเปล่ากับวันนี้ เดี๋ยวสักครู่ไปพบกันเลยครับ
ต้องต้องยอมรับว่าเราเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากหลากหลายผู้สนับสนุนนะครับก็จะ <coughs> คลึกครื้นนะครับมากกว่าปีก่อนๆซึ่งแน่นอนครับว่าทุกท่านผมเองได้มีโอกาสได้ได้คุยกับผู้สนับสนุนนะครับและที่สำคัญคือทุกท่านที่มีความตั้งใจมาสนับสนุนทีมในปีนี้เพราะว่ามีเจตนาที่อยากจะให้ทีมเราได้เป็นทีมที่มีคุณภาพครับเป็นทีมที่สามารถสร้างผลงานสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวอยุธยาได้ดีที่สุดทีมหนึ่งในไทยลีกสองที่จะสู้กันในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับนะครับที่จะสนับสนุนทีมมาเป็นกำลังใจให้กับทีมขนาดไหนอย่างไรฤดูกาลต่อไปนี้นะครับเชื่อว่าเราจะสามารถเข้ามาเชียร์และเข้ามาดูฟุตบอลเข้ามาเชียร์ทีมเราได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนว่าเราจะมากันเต็มร้อยไหมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตาฟโค้ชก็ต้องเชิญชวนนะครับแฟนบอลทุกๆคนนะครับที่ที่วันนี้มาในหน้าที่นี้หรือที่ไม่ได้มาแต่อาจจะได้ดูทางทางช่องทางต่างๆสื่อต่างๆนะครับอยากจะเชิญชวนให้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับที่ตั้งใจจะ ทำทีมให้ดีที่สุดในฤดูกาลแข่งขันที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะก็ ท่านอื่นพูด ไปหมดแล้วค่ะก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่แฟนบอลอยุธยานะคะจะเชียร์ฟุตบอลให้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆอีกปีนึงก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับนะฮะปีนี้มีความสุขที่สม่ำเสมอแน่นอนนะครับ ขอเสียงต้อนรับนะครับ น้องโตโน่ครับคุณภาคิน คำวิไลศักดิ์นะครับผม นะครับผม นะฮะและแน่นอนครับ ขอเรียนเชิญโค้ชของเราด้วยนะครับสันติเทียนเขื่อนครับเรียนเชิญด้วยนะครับผม
ก็แล้วก็ได้มาทำทีมอยุธยาก็ต้องขอบคุณท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานที่ให้โอกาสผมได้กลับมาช่วยทีมบ้านเกิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ผมจะทำให้ปีนี้จะทำให้ฟุตบอลสนุก แล้วก็ให้แฟนบอลทุกคนมีความสุขกับผลการแข่งขัน ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับ เข้ามาช่วยเชียร์ทั้งท่านประธานทั้งทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกับนักเตะของเรานะครับ ก็ปีนี้ผมจะทำให้ฟุตบอลเรา entertain สนุก แล้วก็จบด้วยผลการแข่งขันที่ดีครับ ก็ฝากชวนแฟนบอลทุกคนเข้ามาช่วยชมช่วยเชียร์ด้วยนะครับปีนี้ขอบคุณครับ
นะครับปรบมือให้โค้ชสันติเทียนเขื่อนด้วยนะครับผม นะครับและแน่แน่นอนครับผู้ชายคนนี้จะนั่งเฉยๆไม่ได้นะครับต้องพูดบ้างนะครับน้องโตโน่ครับผมนะฮะ
เออผมตื่นเต้นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ตั้งแต่วันแรกเลยครับที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่ใหม่นะครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ร่วมซ้อมกับเพื่อนๆ ผมรู้สึกภูมิใจมากครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากในฐานะของคนคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสจะได้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ครับ ผมรู้สึกดีใจที่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ภูมิใจกับโลโก้โลโก้นี้ แล้วก็ มีความตั้งใจว่าฟุตบอลเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนรักครับ ผมสัมผัสได้ว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่มาที่นี่ครับ ตั้งแต่แวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณพี่เจ้าของร้านฝากขนมฝากอาหาร มาให้แบ่งเพื่อนๆนักฟุตบอลด้วย แววตาของพี่ๆทุกคนที่มาขอถ่ายรูปด้วยหรือที่มองมา ผมเป็นแค่ นักร้องคนหนึ่งครับ ที่รักฟุตบอลเหมือนกับพี่ๆทุกคน โดยที่ผมโชคดีที่ มีโค้ชที่เก่ง มีประสบการณ์ที่จะคอยแนะนำให้ความรู้กับพวกเรา รวมถึง เพื่อนนักฟุตบอลมืออาชีพที่เขามีประสบการณ์ ผมมั่นใจว่าทั้งผมแล้วก็เพื่อนรวมถึงทีมงานทุกคนอยากจะทำให้ชาวอยุธยาทุกคนมีความสุขนะครับ จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ จะทำให้สมกับที่ ได้มีโอกาสรับใช้ที่นี่ ดีใจที่ได้มานะครับอยุธยา
ก็เชิญครับผมบอกแล้วว่างานนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
สวัสดีครับคุณทีมครับก็วันนี้มีการเปิดตัวของสโมสรอยุธยา
ค่ะ
ยูไนเต็ดก็
ค่ะ
อยากฝากอะไรกับแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์ทีมอยุธยาในปีนี้บ้างไหมครับคุณทีมครับ
ก็ปีนี้นะคะน่าจะเป็นปีที่เราเชียร์สนุกมากๆกันอีกปีหนึ่งค่ะก็อยากจะให้แฟนบอลนะคะเข้ามาเชียร์กันเยอะๆเข้ามาให้กำลังใจนักฟุตบอลกันเยอะๆนะคะหวังว่าปีนี้เราจะเป็นปีที่ดีมากๆของเราอีกปีแล้วก็คิดว่าเรากำลังจะเข้าสู่ใกล้เข้าสู่จุดหมายของเราเรื่อยๆค่ะ
ได้ครับยังไงฝากแฟนอยุธยายูไนเต็ดทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีการเปิดตัวนักเตะแล้วก็มีการเปิดตัวเรียกว่าเป็น อีกหนึ่งสีสันเนาะคุณพิมพ์เนาะปีนี้ที่โตโน่ก็คือเข้าร่วมทีมอยุธยายูไนเต็ดของเราด้วยก็ฝากแฟนอยุธยาเข้ามาเชียร์ในสนามกันมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพิมพ์มากนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ก็คือวันนี้มีการเปิดตัวนักเตะของทีมอยุธยายูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ใหม่อยากฝากแฟนบอลฝากอะไรให้เข้ามาเชียร์ในของนักเตะดีหรือว่าผลงานของทีมในปีนี้
ครับ ครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ก็อยากให้มาเชิญชวนมาเชียร์ทีมอยุธยาครับ ก็ปีนี้เชื่อว่า ตั้งแต่ผมทำบอลมาปีนี้น่าจะเป็นอ่า squad ผู้เล่นที่น่าจะ พร้อมที่สุดนะครับ ตั้งแต่ทำมาฮะก็อยากที่จะเชิญชวนแฟนบอลเข้ามาช่วยชมช่วยเชียร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมเราครับ
ขอบคุณพี่ใหม่มากครับขอบคุณมากครับฝากแฟนบอลอยุธยาทุกท่านนะครับเข้าสนามปีนี้สนุกแน่นอนครับผมสวัสดีครับบอลสวัสดีครับก็
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อยากฝากอะไรกับแฟนบอลอยุธยายูไนเต็ดให้เข้ามาช่วยเชียร์ทีมเราของปีนี้บ้างครับ
ครับ โอเคแน่นอนครับอันดับแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดีใจและเป็นเกียรติที่ได้มาอยู่ที่อยุธยา ยูไนเต็ดแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นทีมที่ มีเกียรติประวัติยาวนานแหละนะครับในเรื่องทั้งทุกอย่างเลยนะครับผมภูมิใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับก็ ฤดูกาลจะเริ่มแล้วอีกเดือนหน้านะครับก็อยากให้แฟนๆนะครับอยุธยาเข้ามาเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับโดยเฉพาะในบ้านอยากให้มากันให้แน่นให้เต็มสนามนะครับพวกเรากำลังฝึกซ้อมอย่างเต็มที่มุ่งมั่นเพื่อจะสร้างความสุขนะครับสร้างผลงานให้กับพี่น้องชาวอยุธยาได้มีความสุขกันนะครับผมครับ
ขอบคุณบอลมากนะครับฝากแฟนๆอยุธยายูไนเต็ดทุกท่านครับเข้ามาเชียร์ปีนี้ให้เยอะๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นะครับผมที่เป็นสีสันของปีนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งเปิดตัวเปิดตัว
ทีมทีมรักครับนี่ก็เป็นทีมรัก
<laughs> เปิดตัวอยุธยาแต่ขออนุญาตใส่เสื้อผมเป็นคนบ้านเดียวกับโตโน่บอกไว้ก่อนเออวันนี้ก็เลย
ครับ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 ผม
ยินดีที่โตโน่มาอยู่อยุธยาผมก็มาใช้ชีวิตที่อยู่อยุธยาด้วยเหมือนกันแล้วก็ยินดีที่แบบเราเหมือนเหมือนได้เจอคนบ้านเดียวกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนที่โตโน่บอกคำคำหนึ่งว่าเออผมเป็นศิลปินดาราแต่ว่าผมอยากจะจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดรู้สึกยิ่งแบบ
อ่าครับ ครับ
ประทับใจมากเลยโตโน่อยากฝากอะไรเกี่ยวกับแฟนบอลอยุธยายูไนเต็ดปีนี้บ้างไหมครับว่าอยากให้เขาช่วยกันมาเชียร์กันบ้าง
อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆมากๆเลยครับเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะคือ ผมเองเคยมาบวชที่นี่ฮะ
เฮ้ยจริง
ใช่ครับมันก็เลยแล้วเรา เรารู้ครับว่าเรามีของดีอ่ะคือจังหวัดจังหวัดนี้นะครับ มันหาที่ไหนในโลกไม่ได้นะ ทั้งประวัติศาสตร์หลายๆอย่างที่เรามีดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำทีมฟุตบอลที่มันสนุก entertain คนดูได้กองเชียร์มาเยอะดึงดูดคนเข้ามาการท่องเที่ยวต่างๆมันก็ดีไปด้วยผมอยากให้ผมอยากให้สโมสรเราทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะ ครับ
โอเคครับก็ยังไงฝากแฟนบอลนะครับผมปีนี้อยุธยาก็คือเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าลุ้นแล้วก็น่าชมมากอะไรไงก็เข้ามาเชียร์ในสนามเยอะๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณโตโน่มากๆนะครับผมโอเคครับ
ครับยินดีครับครับผม
ครับก็ จบไปแล้วครับผมกับงานแถลงตัวนะครับผมก็คือเปิดนะครับผมเปิดแถลงก็คือของสโมสรอยุธยา ยูไนเต็ดนี่คือความเตรียมพร้อมหรือว่าสปอนเซอร์ตลอดจนนักเตะสำหรับปีนี้ว่าเปิดตัวใครบ้างมีใครบ้างทั้งต่างชาติแล้วก็อีกหนึ่งก็คือศิลปินดาราคือที่จะมาสร้างสีสันให้กับอยุธยา ยูไนเต็ดก็คือโตโน่นะครับผมภาคินคำวิทยาศักดิ์นะครับผมก็ยังไงฝากแฟนอยุธยาทุกท่านนะครับผมปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่น่าเชียร์และน่าชมยังไงก็เข้ามาชมในสนามกันมากๆผมวันนี้ Defence Thailand ขออนุญาตลาไปก่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ